อธิบายข้อ 3 หน้า 88 นะครับ โรงงานผลิตรถยนต์ไว้จำนวนหนึ่ง ต่อมามีคำสั่งให้ผลิตเพิ่มอีก 58,400 คัน ทำให้มียอดการผลิตทั้งหมด 356,000 คัน เดิมโรงงานผลิตรถยนต์กี่คัน ก็ผลิตรถยนต์ไว้จำนวนหนึ่ง รู้ไหม เท่าไหร่ เราไม่รู้ อันนี้คือผลิตไว้ จำนวนหนึ่ง พอผลิตเสร็จ เขาสั่งผลิตเพิ่มอีกเท่าไหร่ สั่งผลิตเพิ่มอีก 58,400 คัน ผลิตเพิ่ม 58,400 คัน ทำให้มียอดการผลิตทั้งหมดเลยนะเนี่ย ยอดการผลิตทั้งหมด นี่คือยอดการผลิตทั้งหมด เท่าไหร่ 356,000 35,600 คัน เดิมโรงงานผลิตรถยนต์กี่คัน เราก็เอาผลิตครั้งแรกคือตัวนี้มาบวกกับ 58,000 เราก็จะได้ 350,000 ใช่ไหม เราก็เริ่มเลย ถามว่าไอ้ผลิตไว้จำนวนหนึ่งเนี่ยรู้จำนวนไหม เราไม่รู้ ไม่รู้ตีเป็นสี่เหลี่ยม เสร็จแล้ว ไปบวกกับของใหม่ ก็คือ 58,400 คัน พอบวกกับของใหม่เสร็จ ได้รถยนต์ทั้งหมด 350,000 6,000 คัน เขาถามว่าเดิมโรงงานผลิตยนต์กี่คันก็คือเขาถามส่วนไหน เขาถามส่วนนี้นั่นเนี่ย ผลิตไว้จำนวนหนึ่งเนี่ย ก็คือส่วนของกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า กล่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ กล่องสี่เหลี่ยมเกิดจาก 35600 คือทั้งหมดอะ แล้วก็เอามาลบกับ ที่ผลิตเพิ่ม 58400 แล้วเราก็จะได้คำตอบออกมา เธอก็หาคำตอบออกมา ก็ เท่ากับต่อเท่ากับเท่าไหร่ก็ว่ามา